ผัวถามว่ามึงทำอะไรอะ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย หอมชื่นใจ
วันนี้คือผลงานวันนี้นะคะ กินน้ำก่อนงานวันนี้ค่ะ
พี่น้องได้มาวันนี้เฮาสิแกงสู่กันกินเด้อค่ะเด้อ สิแซ่บบ่ บัดที่นี่ก็ซอยกันปอกค่ะ
ผัวถามว่ามึงทำอะไรอะ
เอามากเลย
เอาเป็น TikTok เนาะ
ซ้อมจนกระด้างนอน
ให้มันลง
ไม่มี ไม่มีลงกับ
ของหนูยังไม่มีเหี่ยวนะจ๊ะ เพราะว่ามันยังไม่มีรส ถ้าเราทำอย่างเงี้ยได้นะ เขาให้บอกว่าอย่างต่ำ 20 นาที
อย่าให้ตากล้องได้ทำ ถอยเป็นแถบ
เป็นแถบนะ
มื้อนี้นะคะ เฮากะสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้นะคะ หลังจากที่พวกเฮาขึ้นภูเขานะคะ หามาเรียบร้อยนะคะ ก็ได้หน่อไม้มาเนาะพี่น้อง ก็ได้เห็ดเผาะนะคะ เครื่องปรุงก็บ่หลายค่ะพี่น้อง มีนิดๆหน่อยๆเนาะ เฮาก็มีน้ำยานางเนาะค่ะ มีผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย มีปลาแดกค่ะ มีน้ำปลาเนาะ เครื่องแกงนะคะ แล้วแต่เฮามักนะคะ ก็สิมีหมากอึ มีหน่อไม้ มีเห็ดเผาะนะคะ มีผักกะแยง ผักอีตู่นะคะ ผู้ใดมักเผ็ดโรยหน้าก็มีพริกสดนะคะ แล้วก็มีผักขาล่ะค่ะ หรือว่าคนไทยเอิ้นสะอมนะคะเนาะ แล้วก็มีมะเขือพวง มะแข้งค่ะ ก็สิมีข้าวโพดนำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง เครื่องแกงก็สิมีข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นะคะ อ่ะ เอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มีข้าวเบียร์นะคะ มีตะไคร้ มีหมากพริก หอม กระเทียมนะคะเนาะ เฮาก็สิมาโขลกเครื่องปรุงเข้าใส่กันเนาะค่ะเนาะ ตำให้แหลกๆเนาะพี่น้อง มันสิติดคอผู้เฒ่า เนาะ เฮาก็สิเทน้ำยานางลงในหม้อเนาะ ง่ายๆค่ะ น้ำยานางนะคะ เทลงในหม้อเนาะ เฮาก็สิเอาข้าวเบียร์ละลายลงไปนะคะ เฮาสิเอาไปต้มไฟเนาะพี่น้อง ต้มไฟ คนก่อนนะคะเนาะ คนให้มันละลายก่อนเนาะ เพราะว่าไฟฮ้อนเฮาทิ้งลงไปนะคะ มันสิเป็นแป้งเป็นก้อนนะคะ เฮาต้องคนให้มันละลายในน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิเอาไปตั้งไฟเนาะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เฮาก็สิใส่ของลงไปนะคะ ก็สิมี ใส่ไอ้ที่ สุกยากก่อนเนาะ อันใดสุกยากขูลงไปก่อนพี่น้อง อ่ะขูลงขูลงเนาะค่ะเนาะขูนี่ค่ะใส่หมากแข้งนะคะเนาะ เดี๋ยวผักนี่เฮาสิใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักมันสิเละนะคะ ตอนนี้เฮาก็สิใส่เห็ดเผาะค่ะ มีเห็ดเผาะก็ใส่เห็ดเผาะนะคะ มีเห็ดฟางก็ใส่เห็ดฟางค่ะ มีเห็ดหยังก็ใส่เห็ดอันนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ อุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เลียแต่มือฮอดแขนศอก เนาะตอนนี้เฮาก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ โคเล่โคเล่จักหน่อยเนาะพี่น้อง โคเล่โคเล่ค่ะ โคเล่โคเล่ รอผักสุกนะคะเนาะเดี๋ยวเฮาปิดไว้จักหน่อยนะคะโอ้ยอัน เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่ะมันเดือดจักหน่อยนะคะ เดือดจักหน่อยเฮาก็จะใส่ ปิดฝาก่อนเนาะก่อนอื่นต้องปิดฝานำเนาะค่ะพี่น้อง เดือดจักหน่อยก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสนะคะ หรือว่าแป้งนัวบ้านเฮาเนาะ คันผู้ใดมักเค็มก็ใส่น้ำปลานะคะ แต่ว่าเฮาสิใส่ปลาร้าลองเบิ่งก่อนนะคะ แล้วก็อย่าฟ้าวใส่น้ำปลาเด้อ มันสิเค็มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่าให้มันสุกจักหน่อยนะคะเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งต่อเนาะว่าเฮาเฮ็ดหยังต่อเนาะค่ะ เดือดแล้วนะคะเนาะบัดทีนี้เฮาก็สิมาใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกนะน้ำปลาร้าจักทัพพีก่อนเนาะพี่น้อง กันเค็มกันเค็มคันมักนัวก็ใส่จักทัพพีครึ่งเนาะค่ะเนาะ คนค่ะคน อย่าลืมนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมเด็ดขาดพี่น้อง ผงนัวค่ะผงนัว แป้งนัวบ้านเฮาเนาะใส่เข้าไปจักหน่อยเพราะรสชาติกลมกล่อมเนาะคันอยากแซ่บหลายก็ใส่หลายหน่อยแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะพี่น้องมาที่นี่เฮาก็สิ เบิ่งนะคะเนาะว่าผักสุกย่างผักก็สุกแล้วนะคะมะอื้อก็สุกแล้วเฮาก็สิใส่ สะอมนะคะเนี่ยเฮาก็เอิ้นผัก ขาบ้านเฮานะคะสะอมนะคะผักอีตูผักกระแยงนะคะเนาะผักกระแยง ลูกโดด ใส่ลงไปนะคะมีหยังก็ขูลงขูลงเนาะพี่น้อง แนวใดแซ่บขูลงนะคะ คนนะคะเนาะไปที่นี่คน หอมพี่น้องหอม
กลุ่มเรานี่แหละไม่ให้พ่อ
หอมบ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเบิ่งเด้อ ซิมค่ะซิมซิมซิมอันนี้ซิม
มาวันเสาร์นี่แหละ
แซ่บ
เวลากลับไปมันกลับไปได้ไหมล่ะ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายปลาแดกอีกจักหน่อย เอาปลาแดกอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อุ้ยหวานหน่อไม้ย่อยๆพี่น้องเลยบัดนี้ แซ่บ โอเคค่ะ ปิดไฟนะคะนะยกลงกินได้แล้วเนาะพี่น้อง บัดที่นี้เฮาก็สิมาตักเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็สิซิมเบิ่งว่าแซ่บปานใดเนาะ
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไป
เสื้อไปเล่นน้ำไหม
ให้มันเล่นเป็นปอดบวม
ตักเสิร์ฟแล้วกันนะ ตักเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย อุ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่มะอึนะคะ
เอาไว้ใกล้ๆ นี่แหละพี่
ใส่ข้าวโพด ใส่ชะอม ใส่ผักขาค่ะ โอ้ย ใส่ซุแนวค่ะ แนวใดแซ่บใส่เบิดพี่น้องเอ้ย ใส่ฮอดหมากแข้งด้วยค่ะ
นี่อะไรนี่เป็นรอย
โอ้ย ก็มัน
ไปหมดทุกอย่าง
พิซซ่ามาเอา หอมชื่นใจ คุ้มค่ากับการไปหามาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมนะคะเด้อ ป.ปลา พาเลาะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับตะไคร้โป๊กๆ นำเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ว่าเฮาสิพากันไปเที่ยวไสอีกนะคะเนาะ